โอ้ย อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kohtong คนล่าฝันนะครับ นี่ให้ดูหน้างานเจ้า เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ งานไถ โอ้ยลื่นยัดลื่น รอดไม่รอด เป็นนาที่เขาสูบสระนะครับ น้ำมันขังนะครับ ออกเปลี่ยนโบมาใหม่นะ เสียงลั่นๆนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเทอร์โบของ เอ็ม หกสิบ นะครับ ลื่นจัด ไม่เป็นไรครับคนขับชอบ ชอบลื่นๆโหดๆนะครับ มันจะยากแค่นาเดียวนะครับนาอื่นจะ แห้งหมดแหละ โอ้ย ลื่นๆนะครับ ดินเปียกอย่างนี้เข้าลึกแน่นอนนะครับ เป็นฐานใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับสดใบฐานพรวน มาดูการเข้านะครับ โอ้ย เอาเอา ลื่นครับลื่น โอ้ย แบบนี้เปลืองน้ำมันเด่น เนี่ยปกติมันประมาณนี้แหละเข้ากำลังดีอ่ะ แต่ว่าตรงริมสระมันเจอน้ำที่มันขังนะน้ำขัง เลยทำให้ไถไม่เข้านะครับ ไถเข้าแต่มันลื่น ดินยังชื้นนะครับเข้าดีขนาดเลย เราไถเพื่อกลบตอซังนะครับจะได้เป็นปุ๋ย เดี๋ยวมาฟังเสียงจากด้านหน้านะครับ กับเจ้า เอ็ม ยู นะ เอ็ม ยู ห้าห้า ท่อลั่นนะครับท่อลั่น อ่ะตรงนี้แหละ โอ้ย ลื่นๆเลยนะครับ ลำบากนิดหน่อยตรงน้ำขังนะครับนอกนั้น สบายสบาย นี่นะครับ ตั้งแต่เช้ามาเขาน่าจะได้อยู่ประมาณสามสี่ไร่แล้ว ถือว่าได้เยอะอยู่นะวันหนึ่งก็ อันนี้เช้ามาก็น่าจะมาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง อ่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ